ได้แล้วป่ะ เอายอง ทักทายทุกคน เขามาถามลูกว่าได้หรือยังอเล็กถ่ายคลิปพี่น้อง วันนี้หนุ่มๆขอมาเป็นข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู
ขออภัยทุกท่าน บ่ได้อันวางท้ายข้างนอกให้เบิ่งเลยพี่น้องสองมือละ ก็เลยแบบว่า เข้าครัวกันอีกแล้วพี่น้องจ้านั่นแหละกับครัวคุณ Somboon Ann Family
ครับ
เป็น ข้าวขาหมู
อือฮึ
ไข่พะโล้ไข่เอาออกแล้ว
ครับ
นั่นแหละทุกคน
อือฮึ
เดี๋ยวเขาสิตักออกแล้วจ้ะ
ครับ
ยิบไม่รู้เปื่อยหรือเปล่าอ่ะทุกคน หนัง <laughs> ไม่ได้ทำวิธีทำให้ดู เหมือนเดิมเพราะว่าใช้ผงพะโล้เนาะทุกคนก็คือปรุงรสแบบง่ายๆเลยผงพะโล้
ครับ
<laughs> ผงพะโล้สำเร็จรูปสีก็เลยแบบสวยหน่อยเราปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ
อือฮึ
เพิ่มก็เป็นซีอิ๊วดำแล้วก็ซีอิ๊วหวาน แล้วก็อะไรอีกอ่ะเป็นกระเทียมเป็นรากผักชี ประมาณนั้นแหละแค่นั้นเลยทุกคนก็ใช้ผงพะโล้สำเร็จเนาะ
อืม
นั่นแหละโอเคมาดูว่ามันเปื่อยบ่
ครับ
คน เปื่อยบ่เปื่อยบ่
เปื่อยครับ
คิดว่าเปื่อยบ่
น้องคิดว่าเปื่อยบ่ครับ
โอ้โห
เปื่อยครับ
เอากระดูกออกก่อนพี่น้อง โอ้โหกระดูก
อือฮึ
นี่มีเนื้อบ่
บ่มีนิดหนึ่ง
มีนิดนึงอ่ะได้แค่นี้
ไม่
ทุกคนมันก็เปื่อยอยู่นะ ขานึงนี่กิน3 คน โอ้ยเอาน้ำจิ้มออกมาหน่อยลูกแม่ ทำน้ำจิ้มไว้ละ อยู่ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างอ่ะลูกเห็นไหม วางนี่ครับ โกรุนมา เสียงอะไร
ครับ
สับหมู
สับหมู
หอมอะไร
หมูสับ
หอมหมูสับประมาณนี้ทุกคน
ว้า ครับ ดู
เดี๋ยวไปผ่าไข่ก่อน
เอ้ยแม่ <laughs> จานของผมไม่มีสี
ไม่มีสี เขียว
Ja, Alex kommer inte.
โอ้ย หวน
ฮวน
โอ้ย ก็แลนหนี
ขอบคุณนะ
อ่ะใครจะเอา
ว้าว
เอาให้หยอง
ให้หยอง
เขากินเยอะ
ครับ
หยองเขากินเยอะป่ะ
น้ำ โต เรียกว่าน้ำซุปไหม
น้ำพะโล้อะไร
น้ำพะโล้ อู้ทำไมจานของแม่สวย
มีผัก จริงๆมันต้องมีแบบ ผักดองครับ แต่ว่า หนุ่มๆไม่กิน
ผักดองมา
ผักดองไงหนุ่มๆไม่กินไง ก็เลยแบบ ไม่ได้ซื้อ
ครับ
ก็ไม่เป็นไร อ่ะ ทุกคนข้าวขาหมู นี่ก็น้ำจิ้ม
จิ้ม
ไปกินข้าวเล่นกันจ้า
ครับ ดูเสื้อเหมือนกัน แล้วจริงๆผมชอบสีเข้มอันนี้
แล้ว
มันสวยมาก
อันนี้ก็คือของแมทธิว
โอ้ย
เพราะว่า
เดี๋ยว
ผมคิดว่าไม่ได้ขนับมา
กระดุม
กระดุมกระดุมอันนี้มันเหมาะกว่าสีอันนี้ ใช่ไหมมา
เหมือนกัน
Ja, men det är liksom เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเอาสีเข้มๆหน้าของผมมันจะขึ้นแสง
เออเหรอ
ครับ
เออ
แต่ว่าถ้าใส่แบบนี้เสื้อมันจะขึ้นแสง
เหรอ
แล้วก็ผมจะมืด
ผมจะมืดนิดนึง
ใช่
เข้าใจครับ
ครับ คิดแบบนี้
ก็เปลี่ยนกันใส่ได้มันไซส์เดียวกัน
แต่ว่าน้องไม่ให้ น้องไม่ให้ใส่ Får jag låna den bror?
แต่ว่าถ้าแมทธิวอยากใช้แมทธิวก็ใช้
ใช่ แต่ถ้าน้องไม่ใช่ก็ผมใช้ได้
ก็เปลี่ยนกันใส่ได้
ใช่
วันนี้เบื่อสีนี้ก็เปลี่ยนกับสีนั้นก็ได้เป็นพี่น้องกันจะขี้เหนียวทำไมล่ะ
อือฮึ
เฮ้ยเนาะ
แม่จะพูดอะไร
อ๋อแม่จะพูดว่าขอโทษแมทธิว แม่ไปเก็บดอกไม้มาใช่ไหมทุกคนแม่ลืมว่าแมทธิวน่ะเขาแพ้เกสรฝุ่นละอองเกสรเมื่อวานเขาทักแม่แม่ อุยตายแล้วแม่ลืมแล้วทีนี้เอาออกไปไหม
บอก
กินยาเหรอ <laughs> กินยาเอา <laughs> แม่ขอโทษเด้อก็คือลืมไงอ๋อไปเด็ดมา แมทธิวทักแม่ว่า ผมแพ้ละอองเกสรว่ะ ลืมทุกคนนั่นแหละเอาเข้าบ้านเฉยเลยแม่อะให้ลูกกินยาเอาไม่เป็นไรโอเค
เพราะว่าทุกคนอยากบอกเพราะว่าถ้าซื้อดอกไม้กลับบ้านใช่ไหม
กิน
ผมไม่เก่งดูแล
ดูแล
ดูแล
ผมไม่เก่งดูแล
แล้วก็จริงๆแม่ไม่เก่งดูแลด้วย
แม่เออใช่
ดอกไม้ ว่าไม่รู้จะใช้น้ำเท่าไรบลา
เออ
ก็ถ้าซื้อดอกไม้มามันจะไม่มีชีวิต
มันจะไม่มีชีวิตมันจะตายเร็วอะเออเขาเรียกว่าคนมือร้อนถ้าเป็นภาษาไทยอะลูก
ครับ
<laughs> คนมือร้อนปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ก็ซื้อแบบนี้ก็ได้
เออ เออนั่นแหละทุกคนลืมไงทุกคนก็ไปเก็บดอกไม้ป่ามาเอาวาชุกุดกินแล้วครับลูกก็น้ำจิ้มน้ำส้มเนาะทุกคน ก็ใช้ ลองจิ้มก่อนนะครับหรือลองกินนั่นก่อนนะครับลูก ที่เอาผักชีคือแมทธิวเขาชอบกินกับผักชีไงแม่ก็ กินตามลูกไง
Ta lite på min också.
ไม่เอากระเทียมไม่เอาพริกสดนะทุกคนก็คือเอาแค่นั้น
Okej. Mhm.
Mhm.
Oh, det åt man.
Oh.
ผงพะโล้สำเร็จรูปก็ มาดัดแปลงนิดหน่อยก็ได้แล้วใช่มันต้องกินกับน้ำจิ้มครับมันไม่เข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับมันต้องเข้าน้ำจิ้มน้ำพริกน้ำส้มครับ กินครับอเล็กไม่มีผักไม่เป็นไร ต้องราดน้ำฉ่ำๆเนาะ
ใช่
ทุกคนมันก็สวยดีนะก็เลยว่านั่นแหละ <laughs> แต่สงสารลูกอ่ะ
แม่ไปไหนครับ
ให้แมทธิวกินยา ตอนนี้มันไม่คันมากแล้วครับเพราะว่า มันไม่เหมือนช่วงใหม่ๆที่แบบเป็นเกสร เนาะ
อืม
เออ ก็กินยาบ้างไม่กินบ้าง
อืม
อยู่ได้ ทุกคน เอามาเนี่ยแม่ น้ำจิ้มแบ่งน้ำจิ้มให้ลูก เพราะว่าเขาจะเอาแบบไป ไว้ข้างๆนะทุกคนอ่ะหยิบไปลูก
ขอบคุณครับ
ไป กินง่ายๆจ้ะตอนนี้ ขาหมูหนึ่งขาหมูกินได้3 คนเนาะ
อืม
เออ กินไปจ้ะ
กินไป
ไม่มีกระทงกระเทียมนะทุกคนไม่เป็นไร
อืม
พริกสดแบบพริกสดเลยอ่ะไม่มี พริกเขียวอ่ะไม่มีเลยทุกคน มีแต่แบบแช่แข็ง ก็เลย ในตรงนี้กระทงกระเทียมพริกสด
Ska du ha prick i nu egentligen, mamma? Prick i nu. Mm.
พริกขี้หนูสวน
Mm. King ba?
หืม
King.
ไม่มี
อันนี้ไม่มี king นะ
มันกระเทียม
King.
มันจะเข้ากันดีกับกระเทียมมาก ไม่เชื่อแม่ทิวลองไปเอากระเทียมมาหนึ่ง แล้วก็แบ่งกินกับข้าวขาหมู ไปแกะมาหนึ่ง ลองดู
Ja, ska jag höra nå?
จริงๆแม่ไม่โกหกครับ เอาอีหลี อันเล็กๆครับ ไม่ต้องเอาอันใหญ่ครับ
เอาอันเล็ก ไม่ใช่อันเล็กเอาอันเล็ก
อร่อยดิ ไข่พะโล้ มันอึดมากทุกคน คือมันไม่เหี่ยวมันไม่อะไรเลยอ่ะ แล้ว ลำต้นมันนะ เหนียวมากนะอะไรเนาะ แม่ดึงจนแบบ ดึงจนมันเกือบบาดอ่ะ ทุกคนมันเหนียวมากอ่ะลำต้นมันอ่ะ เดี๋ยวไว้ให้แมทธิวค่ะ อร่อย โอเคลองดู เอาข้าวขาหมูวาง ครับอย่างนั้น เสร็จแล้วกระเทียมวางครับ อันไหนก็ได้ก่อน ผักก่อน ก็ได้โอเค
Som man sa
กระเทียมหนึ่ง โอเค แล้วก็ใส่น้ำจิ้มครับ
Ja, jag skulle göra det innan.
เอาน้ำจิ้มอ่ะ ลืมเอาช้อนมาอ่ะ เอาน้ำจิ้มใส่ ตามชอบครับน้ำจิ้ม โอเค แล้วลองครับ อ่ะ ว่ามันเข้าหรือเปล่าเรา
แมทธิวจริงๆแมทธิวไม่ชอบกระเทียมครับ
ครับรู้ครับ
ก็คือแมทธิวกลัวนะกลัวมากครับ
กลัวมากตอนนี้มือสั่นแล้วนี่
โอเคหนึ่งสอง
<laughs> สอง
สาม
เอาความจริง
Smakar ingenting. Smakar inte vitlök.
มันไม่ได้รสชาติของกระเทียมใช่ไหม
Mm.
ได้น้ำจิ้ม <laughs> แสดงว่ากระเทียมมันนิดเดียว ไม่ คือเอาความจริง
Jag smakar ingen gräddfil.
<laughs> มันโอเคใช่ไหม
Men okej.
โอเคงั้นนะ
ตรงนี้กระเทียมอยู่ตรงนี้
เอาอเล็ก กระเทียมอยู่ตรงนั้น ลอง
ผักชีตรงไหนครับ
เออ
ผักชีอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างล่าง
<laughs> เอาไม่ต้องเอาค่ะผักชี
อืม เหมือนกันมันไม่ชิม but det smakar lite
อืม
Ja, var helt okej.
มัน
Men liksom
คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
มันไม่ ครับมันรสชาติเหมือนเดิม
รสชาติเหมือนเดิม
เออ ก็กินได้
ก็กินได้โอเคนั่นนะ
เนาะ
<laughs> คือแมทธิวไม่เอา <laughs> เอาเราก็ได้ลองใช่ไหมว่าคนไทย
ครับ
ว่าคนไทยเขากินยังไงอะครับ
อืม
แต่จริงๆมันต้องเป็นกระเทียมไทยนะครับ
อืม
ที่อันเล็กๆอะครับ
ใช่
กระเทียมไทย
ถ้าเป็นกระเทียมไทยแมทธิวก็ชอบ
มันจะหอมกว่าครับ
แมทธิวก็ชอบ
รู้ได้ไงล่ะครับว่าชอบ
เพราะแมทธิวเป็นคนไทยเลย
<laughs> อีหลีป่ะ
ลุย
ลุย <laughs> ครับ มันฟินป่ะ
เพราะเหมือนน้องไม่ชอบกระเทียมสดใช่ไหม
อืม
แต่ว่าถ้าทำอาหารกับกระเทียม
กับ
ขนมปังกระเทียม
อะไรก็ช่าง
ทุกอย่างกับกระเทียม
มันหอม
มันอร่อยมาก
มันหอม
มันหอมอร่อยมาก
แต่กระเทียมสดไม่ชอบ
อืม
อืมโอเค
ครับ
วันนี้อเล็กไปไหนมา
ไปข้างนอกกับเพื่อน
เหรอ
ครับ
ไปกินขนมเหรอ
มันเป็นไอติม
เหรอ กี่คนนะ
สี่คนน่ะสามคน
สี่คนอ๋อสี่คนกับอเล็ก
ครับ
แมทธิวไปไหนมา
ไปออกกำลังกาย
ไปออกกำลังกายไปซ้อมฟุตบอลนิดหน่อยกับเพื่อน
อืม
ไปกี่คน
สองคน
สองคนกับแมทธิว
อืม
เหรอ
อืม
ถ่ายรูปลงไอ้นี่ให้โค้ชดูหรือเปล่า
ไม่
<laughs> ไม่ถ่ายเหรอ เหรอ อ๋อ ว่าผมอยู่ตรงนี้นะผมซ้อม
อืม
ไม่ได้ถ่าย
Det är vårt ansvar det
<laughs> เออก็ยังดีก็ได้ออกไปไอ้นี่ทำกิจกรรม
อืม
อเล็กก็ไปหาเพื่อนประมาณ2 ชั่วโมงมั้งเล็ก
อืม
2-3 ชั่วโมง แมทธิวไป1 ชั่วโมงนิดๆประมาณนั้น
อืม
ก็กิน กินกับผักชีไป <laughs> ผักดองไม่ต้องเอา
Så konstigt bara.
อะไร
Vad?
มันเสียรอนมา
Han är någon.
อืม
Fin, fin.
อีกคำนึงยัง
Så jätteäckligt.
กินกิน
Han har lagt mig middag.
อืม ไม่ยัง
ไม่ต้องพูดแบบนี้หยอง
ไม่ได้ผมบอกหนัง มันดูหน้าเหมือน
หนังครับหนัง
หนัง ดูหน้าเหมือน
ดูเหมือน
ดูเหมือน
เหมือนอะไร
หอยแทก
ฮะ
หอยทาก
หอยทาก
หอยทาก ครับ
เดี๋ยวมาพูดให้น้องกลัวอีกแล้ว แล้วเหลือเต็มจานจะกินได้หรือเปล่า
ครับ
หนัง
ไม่ต้องกลัว
หนังมันไม่เหมือน
ไม่กลัวมัน
มันต้องคิดใช่ไหม
แล้วก็ มันชื่ออะไร
หอยทาก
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 มันน่าเกลียด
อืม
หนังมันเหมือนไอ้หนังหมูเหรอ
อืม
แล้วไปพูดทำไมก่อนฮะน้องยังกินไม่ได้เลยนะ
อ้าวบอกหรือเปล่า
มันจักกะจีไงกินไปก็จักกะจีไป
อืมหยอง
หยองไม่น่ารัก
หยองเอ้ย
หยองไม่หยอง
เขารู้ว่าไม่ชอบ
เออ
เขาก็อยากบอก
จำงวดที่แล้วได้ใช่ไหมล่ะที่แมทธิวบอกใช่ไหม
อืมไม่ช่วยบอกครั้งที่แล้วเพราะว่าอะไรกันไม่ช่วยกินหมด เหลืออีกหนึ่งชิ้น
เหลืออีกหนึ่งชิ้นแล้วอเล็ก
ชิ้นใหญ่มาก
ใช่
แล้วไม่ใช่ไม่กิน
ใช่
ก็ไม่ได้บอกว่ามันเหมือนหอย
มันเหมือนไอหอยทาก
หอยทากใช่
แล้ววันนี้อเล็กมาพูดอีก
อืม
แล้วเหลือเต็มจานนะ โอ้ยบักเงกสิโลกหัวมึงเด้อหยองเอ้ย
หักนะ bro bro
รักกันยังทำร้ายกันเนาะ <laughs> น้องอม หยอง
ว่าหล่อให้เนี่ย
เฮ็ดแบบน้อง โอ้ยบักปอบ
กินไปทุกคน
กินนะกินได้ครับลูก
สนุกดี
สนุกตรงไหนแกล้งคนอื่นเขา
เหลือสี่ชิ้นหยอง
ขอโทษนะจิว ที่ซับบังเอกอะหยองคน
ร้องไห้
น่าใจไม่ได้ แกล้งน้องทำไมอ่ะ ขัดจ้ะ
อะไรก็ชอบทำแบบนั้น
ตลอด
มันตลกดี
เหรอ กินไม่ต้องมองมัน
ไม่ต้องมองมัน ไม่ต้องงิงนะครับ
มองยังไงก็ ทำยังไง ตักไม่ได้
ไม่ต้องมองไงตักเข้าปากเลย
อืม
มันได้บอก
ได้อยู่
ได้อะไร
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
ไม่มีใคร
ได้ข้าวกับหมูดีมากดีมาก เดี๋ยวก่อน
มันมองได้ค่ะมันไม่เป็นไรอเล็กมันพูดไปเรื่อยค่ะ
พูดไปเรื่อย ไม่ต้องมองสิ ทำแบบนี้15 ครั้งอีก
15 คำ <laughs> ค่ะ เอานี่ซักไอ้โซฟให้หน่อยซักมาเลยเดี๋ยวแม่จะ เช็ดโต๊ะ เอาจุ่มลงไปในนั้นเลย สกปรกมากโต๊ะ โต๊ะอาหารพูดถึงโต๊ะอาหารทุกคนอิ่มไหมล่ะลูก
อิ่มครับอร่อยมาก กินหมด
เอาสเปรย์นั้นมาด้วยเดี๋ยวจะฉีดตรงนี้ไว้
อันนี้ไม่ใช่ดีมาก
ใช่ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
อันนี้แหละใช่ดี ฉีดเอา ทิ้งไว้
Blue Rush
ตั้งขึ้นก่อนอย่างเลยแก้วตึง เอา ไอ้นี่นะ เดี๋ยวเช็ดตรงนี้
ลงตัวช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันกินเสร็จแล้วใช่ไหม
จะเสร็จแล้ว แม่จะเสร็จแล้ว
มันจะเสร็จแล้ว
ครับ
ใช่ ถ้าให้คนหนึ่งทำอยู่มันก็
ใช้เวลานาน
ก็จำไว้เวลาอเล็กมีแฟนอเล็กก็ต้องช่วยแฟนอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยว
ผมจะทำทุกอย่างไม่ได้ครับทำทุกอย่างไม่ได้ครับทำทุกอย่างได้แต่ว่าต้องช่วยกันครับ
What is it, bro?
พูดถึงอเล็กกับแฟนนะ ใช่ไหมล่ะเราทำคนเดียวไม่ได้ครับ แบ่งๆกันทำ เห็นไหม